หนึ่งนาฬิกาของวันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เรืออากาศตรีฉลาดวรฉัตรอดีตสสหลายสมัยอดข้าวประท้วงหน้ารัฐสภาต่อต้านนายกรัฐมนตรีมาจากคนกลาง สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยสามสิบห้า คณะรัฐมนตรีสุจินดาหนึ่งได้เลิกคลอดแล้วโดยไม่สนใจเสียงวิพากษ์วิจารณ์ในการตั้งอดีตรัฐมนตรีผู้ถูกยึดทรัพย์เข้าร่วมคณะรัฐมนตรี การประท้วงทุกรูปแบบบานปลายมากขึ้น ยี่สิบ เมษายน มีการชุมนุมที่ลานพระบรมรูปทรงม้า ปราศัยคัดค้านสุจินดาเป็นนายกรัฐมนตรี และนัดพบกัน สี่ พฤษภาคมที่ท้องสนามหลวง สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสามสิบห้า สี่พรรคฝ่ายค้านขึ้นปราศัยท่ามกลางฝูงชนหนาแน่นที่ท้องสนามหลวง พลตรีจำลองศรีเมืองหัวหน้าพรรคพลังธรรม ประกาศอดอาหารทุกชนิดยกเว้นน้ำ นัดชุมนุมใหญ่ หก พฤษภาคมหน้ารัฐสภา โดยมีขบวนส่วนหนึ่งไปรออยู่กับพลตรีจำลองที่หน้ารัฐสภา ห้า พฤษภาคม เวทีปราศัยหน้ารัฐสภามีจำนวนคนเพิ่มมากขึ้น มีการบริจาคเงินสนับสนุนการชุมนุม หก พฤษภาคม มีการปราศัยของที่ชุมนุมและสี่พรรคการเมือง รัฐบาลส่งตำรวจและทหารมาอยู่ในสภาและสวนสัตว์ดุสิต ในวันที่ หก พฤษภาคม เป็นวันแรกของการแถลงนโยบาย ผู้แทนฝ่ายค้านพร้อมใจกันแต่งชุดดำและลุกออกจากที่ประชุมที่พลเอกสุจินดาเริ่มแถลงนโยบาย การอภิปรายในสภาฝ่ายค้านถล่มรัฐบาลอย่างหนัก
ผมรู้สึกเสียดายนะครับว่าบางเรื่องก็ลอกเลียนนโยบายเก่าๆ
นอกสภา ดัชนีหุ้นตกกว่า สี่สิบสาม จุด ขณะที่ฝูงชนมากขึ้น ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา ประธานสภาสั่งปิดการประชุมกระทันหันให้มาประชุมใหม่ในวันรุ่งขึ้น
แต่ว่าเรื่องนี้ไม่ปรากฏอยู่ในระเบียบวาระถึงแม้อยากให้พูดผมก็ไม่อาจให้พูดได้
เจ็ดพฤษภาคม เจ็ดโมงเช้ามีการปิดล้อมทางเข้าออกถนนหน้ารัฐสภาการประชาชนไม่ให้เข้าออก มีการประกาศของรัฐบาลห้ามคนไปชุมนุม มีเครื่องบินโปรยใบปลิวที่สนามหลวง แต่ฝูงชนก็เพิ่มมากขึ้นและฝ่าแนวกั้นของตำรวจเข้าไปได้ มีการใช้วิทยุโทรทัศน์ออกข่าวว่าประชาชนก่อการจลาจลทำร้ายตำรวจทั้งๆ ทที่ไม่มีเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้น สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาทีพลเอกสุจินดา
อภิปรายกันมากเกี่ยวกับการเข้ามาดำรงตำแหน่ง
ชี้แจงความจำเป็นที่ต้องมาเป็นนายกรัฐมนตรี
นายกรัฐมนตรีของผมนั้น ผมขอเรียนเหตุผล ที่ผมต้องรับตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ผ่านท่านประธานสภาดังนี้ ประการแรก รัฐธรรมนูญไม่ได้กำหนดไว้ว่า นายกรัฐมนตรีจะต้องเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ประการที่สอง ผมเคยรับราชการใกล้ชิดกับบุคคลคนหนึ่ง ที่ปัจจุบันนี้มาเป็นนักการเมืองในปัจจุบัน ทราบดีว่า บุคคลผู้นั้น มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับกลุ่มที่เรียกตัวเองว่าสภาปฏิวัติ หรือที่ประชาชนทั่วไป เรียกว่าสภาโจ๊ก ผมได้เคยเสนอแนะหลายครั้งว่าให้ถอนตัวออกมาจากบุคคลกลุ่มนั้น และผมค่อนข้างแน่ใจว่า ระบอบประชาธิปไตย ที่บุคคลผู้นั้นใฝ่ฝัน คือการขึ้นสู่อำนาจในระบอบประชาประชาธิปไตยแบบสภาเปรซิเดียม ในขณะนี้ กลุ่มที่ดำเนินการ
ไม่นั่งลงไม่มีการประท้วงเพราะไม่มีการระบุชื่อบุคคลใดนั่งลงก่อนให้ท่านนายกพูดก่อนเวลาพูดถึงท่านนายกรัฐมนตรีผมอนุญาตให้พูดเสมอนั่งลง
ในขณะนี้กลุ่มที่ดำเนินการก่อกวนความไม่สงบ อยู่นอกสภา เพื่อจะสร้างความวุ่นวาย เพื่อนำประเทศไทยไปสู่ระบอบสภาเปรซิเดียมส่วนหนึ่งก็คือบุคคลกลุ่มนี้ ประการที่สาม ผมได้รับการร้องขอจากพุทธศาสนิกชนจำนวนมาก ให้มารับตำแหน่งนายกรัฐมนตรี เพื่อป้องกันและรักษาไว้ซึ่งศาสนาพุทธ ที่กำลังถูกบุคคลกลุ่มหนึ่งก่อตั้งศาสนาขึ้นมาใหม่
โปรดรักษาความสงบนะครับ โปรดให้ความเป็นธรรมเวลาพูดถึงท่านนายกนี่ทุกคนอยู่ในความสงบโปรดรักษามารยาทด้วย เชิญฮะ
ประการที่สี่ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหลายท่าน ก็ได้เรียนให้ท่านประธานสภาทราบแล้วว่าการเลือกตั้งที่ผ่านมานั้น ได้มีการใช้เงินกันมากกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา ในฐานะคนกลางที่เป็นนายกรัฐมนตรี คงจะอยู่ในฐานะที่จะควบคุมดูแลการทุจริตคอร์รัปชันได้ดีที่สุดขอบพระคุณครับ
บรรยากาศสำหรับการประชุมวันนี้ที่จริงไม่เคยปรากฏมาก่อนเพราะผมให้โอกาสเสมอสำหรับท่านสมาชิก เพราะฉะนั้นวันนี้เราได้ประชุมมากันเป็นวันที่สอง อาศัยอำนาจตามข้อบังคับข้อห้าสิบห้าผมเห็นว่าเราอภิปรายมาพอสมควรแล้วขอให้ที่ประชุมวินิจฉัยปิดอภิปรายหรือไม่ ท่านผู้ใดเห็นสมควรปิดอภิปรายโปรดยกมือครับ โปรดเอามือลงครับ ท่านผู้ใดเห็นสมควรเปิดอภิปรายโปรดยกมือ ขอปิดการประชุมครับ